นี่ก็มาถึงแล้วนะคะ หอแก้วมุกดาหารจ้าต้องแวะมาก่อนเพราะว่า เดี๋ยวเพิ่นสิปิดก่อนเนาะจ้าก็ต้องมาเข้าก่อนแล้วจังสิไปวัดภูมโนรมไปเบิ่งกันเลยจ้า อันทีมทิปทีมทิปทั่วนี่เด้อจ้า หันหน้ามาพี่เน่หันหน้ามาพี่เน่ เอครบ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 ทีมนำทีมโดยพ่อนิวัฒน์นะคะ ไปแล้วค่ะ สิขึ้นหอแก้วแล้วเด้อจ้า มาหลายเที่ยวบ่ทันได้ขึ้นเลยเลยค่ะ หอแก้วมุกดาหารนี่ กำลังสิขึ้นนี่แหละจ้า บริเวณรอบๆนะจ้า ธรรมชาติสวยงาม อื่นก็ต้องถอดรองเท้าเก็บกันด้วยจ้า เพื่อ ความสะอาดนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย ถอดรองเท้าเก็บก่อนจ้า
ชั้นค่ะขึ้นชมได้ก็จะมีชั้นที่หนึ่งบริเวณที่เราอยู่นะคะ ชั้นที่สองชั้นที่หกและชั้นที่เจ็ดนะคะ ลิฟต์ขึ้นเจ็ดค่ะลิฟต์ของเราจะขึ้นถึงชั้นที่หกค่ะ ชั้นที่เจ็ดต้องเดินบันไดวนขึ้นไปเนื่องจากเป็นชั้นไหว้พระนะคะ
อ๋อผู้ดูแลหอแก้วนะคะ
ค่ะแนะนำนักท่องเที่ยวขึ้นไปชั้นบนก่อนคือกดลิฟต์ไปยังชั้นที่หกและเดินต่อไปยังชั้นที่เจ็ดเลยนะ
อืม ค่ะ ถึงชั้นที่หกนะคะค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้กำลังขึ้นหอแก้วนะคะ ขึ้นลิฟต์ค่ะ ไปอยู่ที่ชั้นที่
หก
ไปอยู่ที่ชั้นหกแล้วเดินมาชั้นห้าเนาะ
ตอนนี้ ตอนนี้ชั้นสามและ ชั้นสี่
ฟังเพลงเบาๆเย็นๆ
ชั้นเจ็ดก่อน
อยู่ในหอแก้วมีอยู่ทั้งหมด ห้าคนนะคะ
เจ็ดชั้น
อ่าอาหารหน้ามานะ
แทนที่เราจะขึ้นไปที่ชั้นเจ็ดก่อน
ไม่ไม่เขาให้ขึ้นเขาให้ขึ้นแค่
นะคะ
อ๋ออันนั้นเดินขึ้น
ชั้นหกอ่า
เออ โอเคโอเค
อ่าเห็นไหมลิฟต์ก็มีแค่
ลิฟต์มาถึงชั้นที่หกแล้วเนาะค่ะ ลิฟต์ก็จะถึงอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดชมเมืองของมุกดาหารเนาะจะรอบๆป้ายอันนี้ซองทะลุกระจกไปนะคะ แล้วก็เห็นวัดภูมโนรมค่ะตรงนู้นนะคะ แล้วเราก็จะไปเที่ยววัดภูมโนรมภูมโนรมกันจ้า ชมเมืองนะคะ พอขึ้นมาถึงชั้นที่หกก็มาอ่านเนาะค่ะ อ่านข้อมูลของมุกดาหาร ประตูสู่อินโดจีนนะคะ มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ก็อ่านไปรอบๆแล้วจ้ะ จนเสร็จเรียบร้อย เป็นแม่น้ำโขงนะจ๊ะพอได้ขึ้นมาอยู่ชั้นที่ หกของหอแก้ว ถ้ากับเบิงเห็นประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะ อยู่ฝั่งโน้นจ้า อันนี้ก็ซองซองซองเมืองไหนคะนี่ อ่าซองเมืองลาวซองหาประเทศเพื่อนบ้านว่าอยู่เย็นเป็นสุขหรือเปล่า <laughs> ก็สิซองซองไปในแออกล่องซอง อ่าเห็นบ่เห็นบ่เห็นเพื่อนบ้านอยู่บ่ เห็นฟังผลเลยเนาะอ่ามีกล่องซองเด้อค่ะกล่องซองประเทศลาว อ่าจุดจุดหอแก้วอันนี้ตรงนี้ก็เนมไปเห็นสะพาน สะพานข้ามไปประเทศ
ใช่สะพาน
ลาวสะพานอะไร
มิตรภาพไทยลาว
เออสะพานมิตรภาพไทยลาวมองเห็นพอลิบลี เบิ่งชั้นที่หกเสร็จแล้วก็สิขึ้นไปชั้นที่เจ็ดเนาะจ้า สิไปไหว้พระชั้นที่เจ็ดขึ้นไปเลยจ้า และแล้วก็ขึ้นมาฮอดชั้นที่เจ็ดเด้อจ้า ฮอดแล้วชั้นที่เจ็ดบักอย่างเมื่อยเลย เมื่อยเมื่อยคักๆเลย แล้วก็สิพากันมาไหว้พระขอพรเด้อจ้า แม่แม่ทั้งสองกัน นางไหว้พระพร้อม พร้อมขอพร ตามขึ้นมาอีก ลูกๆพ่อๆมาจะไหว้พระกันจ้า แล้วก็พาลูกๆหลานๆมาไหว้พระอยู่ที่ชั้นที่เจ็ดเด้อจ้าไหว้พระขอพรเขาก็ห้ามจุดธูปเทียนเด้อจ้าก็ไหว้พระเวลาเสี่ยงเซียมซีก็บ่ต้องเขย่าเด้อจ้ามันจะเกิดเสียงดัง จ้า ลงลิฟต์ ลงลิฟต์ไปชั้นที่สองไปเบิ่งหยังลูกอยู่ชั้นที่สอง
ไปเบิ่ง คนแต่ละเผ่า
ไปเบิ่งชนเผ่าต่างๆเนาะ
มันไม่เหมือนเผ่าเขมรเราเด้
ไปกันเลย ก็ลงมาถึงชั้นสองเลยเด้อจ้ามาเบิ่งชนเผ่าต่างๆอันนี้เผ่าไทยอีสานเด้อจ้า เผ่าไทยอีสานบ้านเฮาเพิ่นก็สิแต่งตัวแบบนี้เนาะค่ะภาคอีสาน เผ่าไทยอีสาน อันนี้ก็สาธุ พระจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะคะ แล้วก็มาเบิ่งตรงนี้ชุดไทยอันนี้เผ่าไทยย้อ
หนูว่าแล้ว หนูว่าแล้วทำไมเขาถึงทำ
หน้าไทยย้อ
อันนี้สูง เพราะว่ามันมีสตางค์
อันนี้เป็นเป็นอาวุธอะไรอันอาวุธอะไรคะ
อ่าปราบสงคราม
อาวุธปราบสงครามสมัยไหนอันนั้น
สมัย
สมัยไหนลูก
ศักราชสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด
โอ้โหสองพันสี่ร้อยสิบแปด
ยี่สิบแปด
อ๋อสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปดเป็นอาวุธสงครามสมัยนั้นเนาะจ้า อ่าอันนี้ชุด
ไทย
เผ่าไทยย้อแล้วก็อันนี้เผ่า
ยอ
ชนเผ่าไทยแสก ชนเผ่าไทยข่า
ชน
ชนเผ่า
ชนเผ่า กุลา
กุลาเป็นคู่ๆแบบนี้ด้วยจ้ะ นี่ชนเผ่าไทย กะโซโลกะโซ กะโซโซ อันนี้ชนเผ่าภูไทย แค่ประมาณนี้จ้า มาเบิ่งเตารีดสมัยโบราณเด้อจ้า ย่าบัวก็ได้ใช้เด้อจ้าแบบนี้เตารีดสมัยโบราณ มีให้ชมที่ หอแก้วมุกดาหารนะคะ เตารีดตาไก่เด้อจ้า เตารีดตาไก่มีหลายเอ่อมันจะหัวตรงไก่มันจะเป็นตัวล็อกบ่ให้ถ่านออกเนาะค่ะบ่ให้มัน เตารีดตาไก่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีเก้าชนิดนะคะ มีเก้าแบบ ด้วยกัน ก็ชมอยู่ในชั้นสองของหอแก้วมุกดาหารเนาะจ้า ก็สิเป็นเครื่องจักสานต่างๆของสมัยโบราณเนาะค่ะทำมาหากิน เครื่องทำมาหากินใช้ในชีวิตประจำวัน อ่าบ่ว่าสิเป็นแหเป็นอุปกรณ์ต่างๆ เป็นเครื่องจักสานของสมัยโบราณเนาะจ้า ก็มีประมาณนี้จ้า โอ้ยกระบุงกะตาของแงบ กระบุงกะตาของแงบ เครื่องจักสานเครื่องหาปลาของสมัยโบราณเนาะค่ะ อันนี้เป็นเครื่องจักสานเครื่องหาปูหาปลาสมัยโบราณของใช้สมัยโบราณเนาะจ้ะ อ่าเนี่ยก็สิคล้ายๆกับอยู่วัดพระธาตุเรืองรองนะคะแต่ตรงนี้เพิ่นสิมีหลายกว่านะจ๊ะ ก็ประมาณนี้จ้า อันนี้ข้อมูลตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามพระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดช ทรงรับพระบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าแห่งพระบรมราชจักรี เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม อันนี้ก็มาอ่านมึงนะคะ อันนี้ขันหมากค่ะ ขันหมากสมัยโบราณเนาะจ้ะ อันนี้ก็บักอักค่ะ ขันหมากบักอักโอ้ยมีหลายชนิดเนาะค่ะ ขันหมากบักอัก ฮูก ฟูก นางเนาะค่ะ อันนี้บักอัก อันนี้บักอัก อันนี้ฟืมนะคะ ฟืมของสมัยโบราณนะคะ ฟืม อันนี้ฮูกค่ะ เอิ้นว่าฮูก ฮูกตำท่อผ้าเนาะค่ะ ท่อผ้า ฟืมก็มีหลายชนิดนะคะ ฟืม ก็ประมาณนี้ค่ะ เครื่องจักสาน ชมกับบ่ทั่วดอกค่ะ ขอบคุณสำหรับการให้เข้าชมนะคะลูก อันนี้ผู้เพิ่นเฝ้าหอแก้วเนาะจ้า ขอบคุณมากนะคะที่ที่ให้รับชมค่ะ ก็วันนี้ชมแค่นี้ก่อนวันหลังมาชมใหม่นะคะ